เขมรเสียงอ่อย ยอมรับแพ้ไทยราบคาบ เสียดินแดน สิบสี่ จุด ชาวเน็ตเขมรเดือดจัด เลิกโทษ เอ ไอ แล้วหันมาโทษรัฐบาลแทน วันนี้นะครับบอกเลยว่ามีเรื่องที่ต้องร้องอุ๊ยกันดังๆเลยล่ะครับ เพราะสุภาษิตไทยที่ว่าช้างตายทั้งตัว เอาใบบัวมาปิดไม่มิดเนี่ย มันใช้ได้จริงๆ กับสถานการณ์ของกัมพูชาตอนนี้ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับ ชาวกัมพูชาเขามั่นอกมั่นใจเหลือเกินว่ากองทัพของเขาเข้มแข็ง ชนะไทยได้สบายๆ หรือภาพทหารไทยที่เข้าไปในพื้นที่ทับซ้อนเนี่ยเป็นภาพตัดต่อ เป็นภาพ เอ ไอ บ้างละ แต่ล่าสุดครับ ความจริงมันเปิดเผยออกมาแล้ว เมื่อกระทรวงการต่างประเทศของกัมพูชาออกมาแถลงการยอมรับเองเลยว่า ตอนนี้แพ้ไทยทุกสมรภูมิ และทหารไทยได้คุมพื้นที่สำคัญสำคัญไว้เรียบร้อยแล้ว งานนี้นะครับทำเอาชาวเขมรลุกเป็นไฟจากที่เคยอวยยศกันเอง ตอนนี้หันมาด่ารัฐบาลกันยับเลยครับ เรื่องราวจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูคอมเมนต์นะครับ เรื่องของเรื่องนะครับ มันมีอยู่ว่ามีคุณพี่ท่านหนึ่งที่ชื่อว่าอุ่มซัมอัน แกโพสต์เฟซบุ๊กแฉข้อมูลชุดใหญ่เลยครับ แกบอกว่าเมื่อวันที่สองมกราคม สองพันยี่สิบหก ที่ผ่านมากระทรวงต่างประเทศของกัมพูชายอมรับสารภาพแล้วครับว่าทหารไทยเนี่ยกำลังควบคุมดินแดนที่เขาอ้างว่าเป็นของเขมรอยู่ถึง สิบสี่ จุด มีที่ไหนบ้างล่ะ ก็ไล่มาเลยครับ ตั้งแต่ปราสาทตาเมือนทม ปราสาทตาควาย ช่องอานม้า บ้านหนองจาน โอเสม็ด และอีกเพียบครับ แถมยังยอมรับด้วยว่ามีการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างของชาวเขมรโดยทหารไทยจริง นายอุมซัมอันแกบอกเลยครับว่าก็ดีนะที่ยอมรับความจริงสักทีว่าทหารไทยคุมพื้นที่อยู่ แต่ยังไม่พอนะ นายฮุนมาเนตต้องรีบไปฟ้องศาลโลกหรือศาลอาญาระหว่างประเทศได้แล้ว อย่ามัวแต่นิ่งเฉย ฟังแล้วก็คันปากยิบๆเลยนะครับทุกคน ทีเมื่อก่อนตอนไทยเราบอกว่าพื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่อธิปไตยของเรา หรือพื้นที่ทับซ้อนที่ต้องเจรจา แกก็เล่นบทดราม่าตลอด หาว่าเราลุกลานบ้างละ พอมาวันนี้ยอมรับเฉยเลยว่าไทยคุมอยู่ แถมจะวิ่งไปฟ้องศาลโลกอีกแล้ว เอะอะอะไรก็ฟ้องศาลโลกอย่างเดียวเลยนะเหม็น ไม่คิดจะคุยกันดีๆแบบลูกผู้ชายบ้างหรอครับ ยังไม่พอนะครับ ยังมีอีกเพจหนึ่งของชาวเขมรที่ออกมาโพสต์ทำนองตัดพ้อผสมแค้นเคืองครับ เขาโพสต์ประมาณว่าเพราะความจริงมันปิดไม่มิดแล้วไง รัฐบาลต้องยอมรับว่าเสียดินแดนไปจริงๆ แล้วเขาก็แซะคนในชาติเดียวกันด้วยนะครับว่าพวกที่ชอบอ้างว่าภาพทหารไทยเป็นภาพ เอ ไอ หรือกล่าวหาว่าฝ่ายค้านสร้างข่าวปลอมน่ะ ตาสว่างได้หรือยัง เพจนี้นะครับยังยุอีกว่าถ้ารู้ว่าเสียดินแดนแล้ว ขั้นตอนต่อไปต้องรวบรวมหลักฐานความเสียหายที่พวกสยามทำลายทรัพย์สิน แล้วไปฟ้ององค์กรระหว่างประเทศซะ อย่าไปเจรจาสองต่อสองกับโจร เพราะโจรปล้นเรา เราสู้แพ้มัน ขืนไปเจรจาก็เหมือนยอมทำตามมัน เรียกเราว่าโจรอีกแล้วนะครับ คือตะกะพี่แกเนี่ยน่าปวดหัวจริงๆ พอตัวเองเสียเปรียบเรียกคนอื่นว่าโจรปั๊บ ทั้งที่จริงๆแล้ว พื้นที่ชายแดนมันมีความซับซ้อนของมันอยู่ แต่พอสู้ไม่ได้ในทางยุทธวิธี ก็จะใช้ปากเก่งบนเวทีโลกแทนซะงั้น แล้วไอ้ที่บอกว่าภาพทหารไทยเป็น เอ ไอ เนี่ย ผมขำตั้งแต่วันแรกเลยนะครับ คือยอมรับความจริงกันตั้งแต่แรกก็จบแล้ว ไม่ต้องมาหน้าแตกตอนหลังแบบนี้ เอาล่ะครับ พอความจริงปรากฏว่าไทยคุมพื้นที่ได้ แล้วชาวเน็ตเขมรเขาจะว่ายังไงกันบ้าง จากที่เคยห้าวเป้ง ตอนนี้จะหงอยหรือจะเดือดกว่าเดิม เดี๋ยวผมพาไปส่องคอมเมนต์กันชัดๆเลยครับ มาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกครับ ดูเหมือนจะมองโลกในแง่ดีแปลกๆ ว่านี่คือแผนการ เขาบอกไว้ว่า ถ้าไม่ปล่อยให้พวกมันสร้างภาพว่าลุกลานแบบนั้น เราจะเอาหลักฐานจากไหนล่ะ ตอนนี้พวกมันมีสิบปาก ก็แก้ตัวไม่ได้หรอก เมื่อก่อนบอกว่าอยู่ในเขตตัวเอง แต่ตอนนี้มีทั้งรูปทั้งวิดีโอว่าบุกเข้ามาถึงบ้านประชาชน ถึงที่ทำการต่างๆ นี่แหละคือเอกสารและหลักฐานชั้นดีเลย ต่อมาครับ เริ่มมีการพาดพิงไปถึงท่านผู้นำ เขาบอกไว้ว่าฮุนเซนไม่สามารถปกป้องดินแดนเขมรได้แล้ว คอมเมนต์นี้นะครับ ดูจะอัดอั้นตันใจเรื่องการแสดงความคิดเห็นในประเทศของเขาครับ เขาบอกไว้ว่าพอประชาชนวิจารณ์ก็โกรธแล้วก็จับเข้าคุก ถามหน่อยว่าการวิจารณ์มันทำให้ประเทศมีอันตรายตรงไหน คอมเมนต์นี้นะครับ แซะพวกเดียวกันเองครับ เรื่องข้ออ้าง เอ ไอ ที่ฮิตกันก่อนหน้านี้ เขาบอกไว้ว่า เป็นไงล่ะ พวกสมองทึบที่ชอบบอกว่าใครโพสต์อะไรก็เป็น เอ ไอ ไปหมด เที่ยวกล่าวหาคนอื่นไปทั่ว ตอนนี้ยังเป็น เอ ไอ อีกไหม ทำตัวเหมือนประชาชน กินข้าวกับกะลา ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย คอมเมนต์นี้มาแนวประชดประชันแบบเจ็บๆครับ เขาบอกไว้ว่า ขอแสดงความยินดีด้วยนะ หวังว่าในครั้งต่อไป ยอดความเสียหาย และยอดทหารที่เสียชีวิตจะถูกเปิดเผยออกมาให้เห็นนะ ส่วนท่านนี้ดูเหมือนจะหมดหวังกับวิธีเดิมๆแล้วครับ เขาบอกไว้ว่า มันสายเกินไปแล้ว ต้องเปลี่ยนวิธีใหม่ได้แล้ว แต่ถามว่าต้องทำยังไงล่ะ คอมเมนต์นี้ดุเดือดครับ กล่าวหารัฐบาลตัวเองว่าสมรู้ร่วมคิด เขาบอกไว้ว่า พวกขายชาติต้องรอให้สยามล้อมรั้ว ทางที่ดินเสร็จเรียบร้อยก่อน ถึงจะออกมาประกาศ ตอนนี้มันคือการตัดแผ่นดินให้เขา แล้วมาโกหกประชาชนชัดๆ คนนี้เสนอทางออกที่รุนแรงมากครับ ถึงขั้นไล่ผู้นำ เขาบอกไว้ว่า ยังไม่สายเกินไปหรอก เปลี่ยนยุทธวิธีซะ ชาวเขมรทุกคนต้องลุกฮือขึ้น ไล่ฮุนเซนออกไป คอมเมนต์นี้ยาวหน่อยนะครับ มาแนวโลกสวยให้กำลังใจรัฐบาล บอกว่าอย่าเพิ่งด่ากัน เขาบอกไว้ว่า รู้ว่าพวกเราทุกคนเจ็บปวด โดยเฉพาะพี่น้องที่เสียทรัพย์สินให้กับศัตรู แต่นี่คือเวลาที่ต้องเชื่อมั่นในรัฐบาล ไม่ใช่เวลามานั่งโทษกันเอง ท่านผู้นำเขาก็ไม่ได้พักผ่อนหรอก งานหนักขนาดนี้จะให้แก้ปุ๊บปั๊บได้ดั่งใจมันไม่ง่าย รัฐบาลก็เป็นคนเขมรเหมือนเรา เขาจะทนดูดินแดนบ้านเกิดเสียให้ศัตรูได้หรอ หน้าที่ของเราคือรักษาเศรษฐกิจชาติไว้ รัฐบาลเขาไม่นิ่งดูดายหรอก คนนี้มองความเป็นจริงครับว่าฟ้องศาลไปไทยก็ไม่สนหรอกเขาบอกไว้ว่าต่อให้เอาศาลยุติธรรมระดับเทวดามาตัดสินไทยมันก็ไม่สนใจหรอกใครจะไปทำอะไรมันได้ คอมเมนต์นี้นะครับมาแนวขอความช่วยเหลือเขาบอกไว้ว่าขอร้องเถอะช่วยหาที่อยู่ใหม่ให้คนที่เสียที่ดินเสียบ้านตามแนวชายแดนให้เหมาะสมด้วยจนกว่าจะทวงคืนดินแดนจากสยามกลับมาได้ คนนี้ยืนยันคำเดิมครับต้องใช้กฎหมายเข้าสู้เขาบอกไว้ว่าขอให้เดินหน้าฟ้องศาลโลกหรือใช้ช่องทางกฎหมายอื่นๆให้ถึงที่สุดนักกฎหมายเก่งๆต้องเอาความรู้มาช่วยกู้ชาติได้แล้วช่วยกันตามความถนัดของตัวเองเถอะ คนนี้มาแนวแปลกครับสวนกระแสสังคมเขมรมากบอกให้ใช้สมองคิดเขาบอกไว้ว่าอะไรคือคำว่าเสียดินแดนอะไรคือคำว่าถูกยึดครองโดยผิดกฎหมายช่วยใช้สมองคิดกันหน่อยอย่าเรียนมาเปลืองตำราแก่ป่านนี้แล้วยังไม่เข้าใจอะไรเที่ยวเดินพูดจาเพ้อเจ้อปั่นหัวชาวบ้านบาปกรรมนะรู้ไหม คนนี้วิเคราะห์กองทัพตัวเองแบบหมดศรัทธาเลยครับเขาบอกไว้ว่าจะไปรบชนะสยามได้ยังไงทหารอำเภอหนึ่งมีกันอยู่ สองถึงสาม คนนอกนั้นมีแต่ชื่อข้าราชการก็โกงกินงบเอาเงินไปแบ่งกันหมดทุกวันนี้อยู่กัน สองถึงสาม คนค่ายก็ไม่มีจะอยู่ต้องไปอาศัยอยู่ตามเชิงเขานู่น คนนี้จับผิดตัวเลขครับเขาบอกไว้ว่าหายไปตั้ง ยี่สิบสี่ จุดแต่รัฐบาลบอกว่าแค่ สิบสี่ จุดเองเหรอ คอมเมนต์นี้ผมต้องขยี้ตาอ่านใหม่เลยครับเป็นชาวเขมรที่ใจกว้างหรือประชดก็ไม่รู้นะครับเขาบอกไว้ว่าที่ดินของไทยต่อให้เราลำบากแค่ไหนเราก็ต้องคืนเขาไปเถอะเพราะมันไม่ใช่ของเรา คอมเมนต์นี้นะครับเลือดรักชาติเข้มข้นครับด่าคนที่บั่นทอนกำลังใจเขาบอกไว้ว่าเลิกมาปั่นป่วนทำลายขวัญกำลังใจทหารและประชาชนเขมรได้แล้วพวกเราไม่ได้โง่เหมือนที่คุณคิดหรอกนะเขมรรักกันสามัคคีกันและเชื่อมั่นในผู้นำเว้ย คนนี้มองว่าการยอมรับความจริงคือความล้มเหลวครับเขาบอกไว้ว่าการที่ออกมายอมรับว่ากัมพูชาเสียดินแดนก็เท่ากับประจานความอ่อนแอของกองทัพและรัฐบาลนั่นแหละถ้ารัฐบาลอ่อนแอขนาดนี้ก็ควรลาออกไปซะ คนนี้วิเคราะห์เกมการเจรจาครับก็บอกเลยว่าที่ยอมเจรจาก็เพราะว่าแพ้ไงถ้าไม่แพ้ป่านนี้กัมพูชาบุกเละไปแล้ว คนนี้ทฤษฎีสมคบคิดมาเต็มครับหาว่าเป็นสายลับของสยามไปอีกเขาบอกไว้ว่าพวกสายลับรับใช้สยามสงสัยไหมว่าทำไมตอนรบกันสยามมันไม่โพสให้ดูแต่พอจบศึกดันทำคลิปออกมาเยอะแยะแถมจงใจให้พวกขี้ข้าเอามาโพสต์ต่อฟรีๆถ้าเป็นสายลับถือ จี พี เอส สยามมันจ่ายให้เป็นหมื่นดอลลาร์ก่อนเลยแต่คนเขมรในประเทศเขามองออกมีแต่เขมรนอกคอกกลุ่มเล็กๆและที่ยังโง่เชื่อพวกศัตรู ปิดท้ายด้วยความหวังอันลิบหลีครับอยากได้อาวุธเพิ่มคอมเมนต์นี้เขาบอกเลยว่าหวังว่ารัฐบาลเราจะซื้อเครื่องบินรบมาเสริมทัพให้แข็งแกร่งขึ้นนะจะได้ปกป้องดินแดนให้เข้มแข็งกว่านี้เจ็บใจเหลือเกินที่เห็นข่าวยึดครองแผ่นดินของเขมรเรา เป็นยังไงกันบ้างครับดูเหมือนว่างานนี้ชาวกัมพูชาจะเสียงแตกกันพอสมควรเลยนะครับมีทั้งกลุ่มที่โกรธแค้นรัฐบาลตัวเองกลุ่มที่ยังเชื่อมั่นท่านผู้นำแบบสุดลิ่มทิ่มประตูและกลุ่มที่ยังไงยังไงก็จะฟ้องศาลโลกให้ได้แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดเลยก็คือความจริงครับความจริงที่ว่าพื้นที่เหล่านั้นอยู่ในการควบคุมดูแลของไทยเราอย่างเข้มแข็งไม่ใช่ภาพ เอ ไอ หรือข่าวลืออย่างที่เขาพยายามจะปลอบใจตัวเองกันมาตลอดนะครับต้องรอดูกันต่อไปครับว่าทางกัมพูชาจะเดินเกมไหนต่อยอมรับสภาพแล้วหันมาเจรจาดีๆหรือจะดิ้นรนไปฟ้ององค์กรนั้นองค์กรนี้ตามสไตล์เดิมๆแต่สำหรับเราคนไทยก็อุ่นใจได้ครับว่ารั้วของชาติเรายังทำหน้าที่ได้อย่างเข้มแข็งไม่ยอมให้ใครมาลุกล้ำอธิปไตยได้ง่ายๆแน่นอนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องดูคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวเด็ดๆแซ่บๆแบบนี้อีกสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ